ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับ เรื่องราว iSearch ของพี่บีมพี่อุ้มวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านลอยน้ำผมชักอยากจะเห็นแล้วละครับ ว่าบ้านลอยน้ำเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
เริ่มต้นจากของบีมก่อนดีกว่านะคะ เพราะของบีมเนี่ยเป็นบ้านลอยน้ำค่ะ ที่ทำจากไม้ไผ่
ครับ
โดยถูกออกแบบจากสถาปนิกชาวเวียดนาม ซึ่งเป็นที่รู้กันค่ะว่าเวียดนามเนี่ยทุกๆปีมักจะประสบอุทกภัย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วประชาชนเขาเนี่ยก็เดือดร้อนมาก
อืม
อืม
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือร่วมใจใช้ความคิด
ครับ
แล้วเอาไอเดียความรู้นี้ปล่อยให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ดาวน์โหลดแบบบ้านได้ทำกันเองได้แบบง่ายๆ
อืม อืม
อืม
หน้าตาของบ้านจะเป็นแบบไหนนั้นไปดูพร้อมๆกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบ้านลอยน้ำที่ทำจากไม้ไผ่ค่ะ
ครับ
รูปทรงสวยงามมากๆเหมือนกับแบบไปเอาสถาปนิกไฮโซมาออกแบบบ้านเลยทีเดียว
เก๋มากอ่ะ อืมอืม
แล้ววัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงขั้นตอนวิธีการทำทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
สามารถให้เป็นความรู้แบบเปิด
อืม
อืม
ทุกคนสามารถดาวน์โหลด
ครับ
เลือกวัสดุทำตามขั้นตอนเป็น step by step
จะทำเอง
อืม
แล้วทำด้วยตัวเองได้
ได้โอ้ใช่
และที่สำคัญนะคะ
อืม
การออกแบบบ้านหลังนี้นะคะ สามารถออกแบบเป็นแบบบ้าน 2 ชั้น
ค่ะ
ครับ
อยู่ได้ประมาณ 6 คน
อืม
สามารถขยายต่อให้อยู่เป็น 8 คนก็ได้
อืมอืม
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะเมื่อตัวบ้านลอยขึ้นปุ๊บเนี่ย
ครับ
อืม
ระบบสุขาภิบาลหลักหรือว่าส้วมเนี่ยจะหยุดทำงานอัตโนมัติแต่
อืม ครับ
ค่ะ
เรายังคงสามารถใช้ได้ตามปกติ เพราะว่ามันมีถังสำรองเก็บของเสียไว้
อืม
spare
เออ
อืม
เป็นอยู่ในแบบอยู่แล้ว
เลิศ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีไอเดียเพิ่มเติมไปต่อยอดแบบว่า
อืม
อืม
ติดโซลาร์เซลล์ข้างบนก็
ครับ
ใช้ไฟได้ต่อ
อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย เราสามารถอาศัยอยู่ในบ้านนี้ได้ตามปกติเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูแบบนะคะ รายละเอียดต่างๆ ได้ในเว็บไซต์ แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยเขาระบุไว้ด้วยว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่เกิน 1 เดือนก็สร้างหลังนี้ได้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องราวที่อุ้ม search ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นเรื่องราวของบ้านลอยน้ำเหมือนกับพี่บีมค่ะแต่บ้านลอยน้ำที่อุ้ม
ค่ะ
search มาให้ได้ดูกันเนี่ยเป็นบ้านลอยน้ำที่หรูหราม
อื้อหือ
บอกกับเขาไง
ากๆต้องลากเสียงยาวเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ประมาณ206 ล้านบาท
โอ้โหทำเอา 60,000เองอะ
โอ้โหรู้จริง
ถ้าอยากจะรู้ว่าบ้านลอยน้ำที่ราคา206
อันนี้ทำมาจากไม้ไผ่
ล้านบาททำอะไรได้บ้างไปดูภาพพร้อมๆกันค่ะ
ขอดูทีค่ะ
ครับ 2 ล้าน
บ้านลอยน้ำหลังนี้นะคะถูกออกแบบโดยบริษัทเปิดใหม่ในประเทศออสเตรียค่ะ
ครับ
ชื่อว่า Orsos Island นี่บ้านลอยน้ำนี้นะคะเอาใจเศรษฐีที่ต้องการที่จะคือบางทีไม่ใช่แค่หนีน้ำอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม แบบล่องเรือยอ
โอ้ไปล่อง
อุ้ยพี่ดูดิ
ชเหรอ
เรืออะไรอย่างนี้
นี่มันคือเรือชัดๆนะเนี่ย
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเป็นทั้งบ้านหรูแล้วก็เป็นทั้งซุปเปอร์ยอช
ครับ
โอ้โห
ภายในเนี่ยนะคะมีทั้งหมด3ชั้นค่ะ6ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
โอ้โห
ในนี้นี่นะคะจะมาพร้อมกับบาร์เครื่องดื่ม
โอ้
มุมสังสรรค์พอดีแล้วที่สำคัญมีอ่างจากุซี่ด้วยคุณมันไม่ใช่แค่หรูอย่างเดียวนะคะมันเลิศมากตรงที่ในนี้เนี่ยเขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้
ครับ ครับ
ใช้ไฟเองเออเองไม่ต้องแคร์ใครเลย
เออ
ที่สุดของแจ้คือคิดมาแล้วนอกจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยยังมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลม
ครับ
เออดีเนอะเลิศอ่ะ
เออ
จึงสามารถที่จะผลิตพลังงานได้ด้วยตัวเองคือไม่ใช่ว่าหรูหราแล้วก็ต้องเปลืองไฟเปลืองพลังงานไม่ค่ะมีทั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีทั้ง
ครับ อืม พลังงานลม
พลังงานลมสามารถเอามาปรับใช้ได้เลิศเลอไหมอันนี้นะคะเมื่อกี้ของพี่บีมสร้างนาน1 เดือนใช่ไหม
หนึ่งเดือน
ใช่
บ้านหลังนี้ค่ะสร้างนาน18 เดือน
โอ
โอ้ก็สมคว
ระยะเวลา
้
ร
ประมาณ2 ปีก็ควรค่าให้นานนิดนึงนะเพราะ
ก็โอเคนะ
ก็เนี่ยจะต้องไปหาแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาติดเองห้องน้ำก็จะต้องตัดระบบเองนี่คือมีครบวงจรหมดทุกอย่าง
มันมีมุมจากุซี่อะไรด้วย
อันนี้มันแพง
แต่
มันแพง
ไง 200
2 ล้าน
มันก็สามารถตอบสนองคนที่แบบมีตังค์นิดนึงไง
ล้านอ่ะ
ครับ
จะบอกให้ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่าเอามาให้ดูสวยๆงามๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีจากจีน
อืม ครับ
จากออสเตรเลียจากสหรัฐอเมริกา สนใจนะจ๊ะ
ซื้อเก็บ
จาก
แล้วก็มี
ไว้
ใครครับจากใครต้องสนใจแล้วล่ะ
ออเดอร์แล้วด้วย
ซื้อเก็บไว้
ไม่แน่ตอนนี้นะที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยเศรษฐีจากไทยอาจจะแบบสั่งจองแล้วก็ได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยออเดอร์แรกออกมาแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่ากำลังจะมีออเดอร์ต่อไปจากประเทศออสเตรเลีย
เออ เออ ครับ ครับ
สั่งซื้อบ้านลอยน้ำสุดหรูหลังนี้ค่ะ
ถ้าผมมีบ้านแบบนี้ผมอยากจะภาวนาให้น้ำท่วมเกือบทุกปีเลยครับ
เยอะ
ทำไมอ่ะจะได้ล่องเหรอ
และให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านเราไงคือมันหรูมากอะพี่
ก็จะโดนเสียงสาปแช่งนะ <laughs> มันเป็นข้อมูลที่เราไปค้นหาค้นคว้ามาให้และสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้จริงๆเรื่องของน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องเล่นๆกรณีที่เกิดอุทกภัยขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเข้าห้องน้ำมีปัญหา
ครับ อืม
จริงนะ
มีระบบรองรับแล้วเรื่อง
จริง
ถูก
ของน้ำดื่มน้ำใช้มีปัญหาก็มีระบบรองรับแล้วนำเสนอให้แล้วลองไปปฏิบัติดูนะคะแล้วเอามาแชร์กับพวกเราเนาะในเว็บไซต์
ใช่
ค่ะ
ของ iTeen ค่ะ ช่วงหน้า IC มีอะไรดีมาฝากเพื่อนๆครับ เป็นไร
อะไร
ไม่สามารถทำเป็นพิธีกรรายการนี้ได้แล้วเหรอโตไม่สบายเหรอ
โอ้ ไม่ใช่แบบนั้นคือช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ
อ๋อ acting
โอ้เมื่อกี้นึกหายใจไม่ออกเลย
ครับ
เอ
อ๋อจะจ
acting
ไม่คือจะบอกว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วหลายๆคนเริ่มจะป่วยเป็นหวัดเป็นไข้กัน
าม อ๋อ เอามาค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราออกกำลังกายไม่เพียงพอเนี่ยเราจะต้องโดปวิตามินนะครับทุกคนครับ
วิตามินซีอีก
มันช่วยได้เหรอ
ถูกต้องหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ากินวิตามินซีสิรับรองว่าคุณจะไม่เป็นไข้อย่างแน่นอน
เรากินไปก่อนนะ
ผมก็เลยเกิดข้อสงสัยนะครับว่าไอ้เจ้าวิตามินซีเนี่ยมันป้องกันไข้หวัดได้จริงหรือเปล่า
ครับ
เออถูก
ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันครับ